สวัสดีนะฮะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั้งหลายนะครับ วันนี้นะฮะผมจะมา เล่นเกม Adventure เหมือนเดิมนะฮะก็ นะครับ ผม อยากให้ผมเล่นทีมแบบไหนนะฮะก็บอกมาด้วยนะฮะแต่อย่ามีทีม8ดาวนะผม เอาทีมที่ ไม่ใช่ดิ ใครอยากให้ผมเล่น ใครอยาก ได้ดีผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้นะฮะผมจะแอดไปนะครับ ทุก24 ชั่วโมงนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไอดีไลน์ไว้ข้างล่างนะครับ เหมือนเดิมอีกแล้วครับก็ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปตอนนี้มันมานะครับ
ว่ามีคนมางัดแม่นบ่เนี่ย
นะครับก็
เอามันเป็นจังได
มาแล้วนะฮะก็
เมื่อคืนแม่บ่ได้เฮ็ดไปเลยเด้อันนี้
นะครับ
อยากแล้วลูกก็ฮักว่าเห็นนี่ล่ะคือสี่เกเดสี่ลูกก็ยังถามอยู่
ก็
น้องมันคือสี่เกเดสั่น
อะไร
ใครงัดเนี่ย
มีใครมาดึงหรือเปล่า
เอาพี่นาวจำหมดได้บทที่อันอะไรวะ นี่แม่หวันน่ะ
โอ้ ดูแล้ว
ใครเนี่ยแต่ว่า
นะครับ ก็
ลองไว้
รอนะครับ
ก่อน
ก็ลอกก่อนข้างนอก มันอยู่บ่อยู่นะมันพี่หวา
นะครับผมก็แอบเล่นนะฮะก็ไปเลเวล9แล้วนะฮะ
มันเขียนว่าใบประกันใช่ไหม ลูกว่าลูกคน เห็นหรือบ่เห็นบุ
เอาละอันข้างนอกรถมาแต่ข้างนอก
เอาเลย เอาโน้ตบุ๊ก เอากระเป๋าโน้ตบุ๊กอยู่ใส่ค่ะ
รอนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ
อยู่แน่รถบ่
อยู่ในนี่บ่
บ้า
ถ้าผม
นี่แม่ลอกไว้บ่นี่
มีเวลาว่างนะฮะผมก็ จะมา
หายไปหมดเลย
กระเป๋าโน้ตบุ๊กน่ะ
เปิด
หายไปใส่เลยหมดเลย
แพ็คนะฮะ สัก50 350ก็เป็นได้นะฮะก็ จะมา เป็นนะครับ ขอรอก่อนนะครับ ที่เน็ตบ้านผมเป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ทุกคนนะฮะทุกคนเคย ผมเชื่อนะฮะทุกคนต้องเป็นแบบนี้นะฮะ ไม่เป็นผมไม่เชื่อนะฮะ เพราะว่า เวลาเข้านะฮะครั้งแรกนะฮะแล้วกดครับมันจะรอนานที่สุดนะครับผมจะตัดตอนนี้มันมานะครับนี่ผมตัดทั้งสองรอบเลยนะฮะ เนี่ยนะครับมันก็มากันแล้วนะฮะ ผมก็จะออกนะฮะ ผมแค่กดนะฮะเพราะว่าผมจะทำให้มัน หายนานนะฮะ นะครับผมถึงด่านนี้แล้วนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะ อยากได้เพื่อนนะฮะเดี๋ยวผม จะสอนนะครับ นี่ผมพูดไปตั้งแต่ EP 1แล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ เดี๋ยวผมจะสอนนะฮะ วันนี้เลยนะฮะ นี่ครับ โอ้แหลกนะฮะ นะครับก็ เราจะมาเล่นนะฮะถ้าผมมีเวลาว่างนะครับผมจะมาเล่นให้จบ ผมจะมาเล่นนะฮะที่ผมจะเล่นได้นะฮะ ถ้าผมเล่นสั้นนะฮะก็เพราะว่าเว็บเพราะว่า เมมผมนะฮะ มันใช้ไม่ได้แล้วนะ ไปจับนะฮะ ไปจับ2ตัวเลยนะฮะเดี๋ยว เราไปกันเลย เดี๋ยวผมจะเลื่อนมาให้มันมาอยู่ตรงนี้นะครับ เราไปกันเลยนะครับ เรามากดอันนี้กันก่อนนะฮะเราจะมาลุ้นกันก่อนนะครับ เราต้องใช้คาถานะครับ อาปัตชเยอาปาติเตเทนา ไปเลยครับ ลุ้นครับ ลุ้นครับ เราได้แล้วครับ ดีอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ เดี๋ยวผมไปเอาอีกตัวนะฮะ ผมกำลังรอ6ดาวนะฮะ เนี่ยครับผมไปรับภารกิจก่อนครับ เดี๋ยวเราไปเล่นอันนี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้สูตรนี้ดูนะไปเล่นแล้วก็ไป อันนั้นนะ ลองเล่นแล้วก็ไปเปิดนะฮะถ้าได้ตัวดีนะฮะผมจะทำแบบนี้ทุก วันเลยนะฮะ นี่ระดับ ไปเล่นครับ ผมมีระดับอยู่2ตัวนะฮะ โคตรจะชิบหายวายวอดนะฮะ แม่มึง มาครับ แอบครับ แหลกเป็นอย่างสูงครับ จะค้างหรือไม่ครับ ชิบหายวายวอดครับ ใครจะไปรอดขนาดนั้นครับ เนี่ยครับ แพ้ ใช่ไหมครับ เราเล่นแพ้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะไป ผมเห็นนะฮะโคตรจะชิบหายวายวอดเลยนะฮะ เราจะปิดคลิปโดยการเราไปเปิดนะฮะ เราจะมาเปิดนะครับ ขอให้ไม่ให้ชิปไหววายวอดนะครับ ไม่ชิปหายนะครับ เดี๋ยวผมต้องใช้คาถาก่อนนะครับ เอาละครับ ผมใส่เรียบร้อยครับ จากนั้นครับ ที่เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ตัวไหนครับ สีดาวครับ ไม่เป็นไรครับ ให้ชิบหายบายบอดครับ แต่ก็ดีครับ เดี๋ยว ขอจบคลิปกันไปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับคนไหนที่ สำหรับ วันนี้นะก็อย่าลืมนะกด Subscribe นะครับ แล้วก็จะลืมกดแชร์ ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย เพื่อจะให้ผมเล่น EP ใหม่นั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้นะ ไปกันแค่นี้นะครับ เจอกันวันหน้านะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมไปร้อนในนะครับ เจอกันนะผม ตึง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 